พรก.อุ้มหายขัดต่อรัฐธรรมนูญ
ครับ
อืม
คำถามก็คือครม.ลุงตู่ใครต้องรับผิดชอบหมายถึงเฉพาะลุงตู่หรือทั้งครม.อย่างที่สองก็คือไอ้ที่บอกว่าต้องรับผิดชอบรับผิดชอบทางการเมืองหรือรับผิดชอบทางกฎหมายหรือรับผิดชอบมันทั้ง
ครับ ครับ ครับ
ทั้งสองส่วนเลย
สองอย่างและรับผิดชอบอย่างไรหน้าตาของโทษทางกฎหมายทางการเมืองเป็นอย่างไรเชิญ
ครับ
จัดเลยค่ะ
ครับพี่ เอาโทษทางกฎหมายก่อนแล้วกันนะพี่ครับเพราะว่ามันเป็นหลักที่ชัดเจนคือโทษทางกฎหมายเรื่องการถอดถอนเนี่ยนะครับ
ครับ
รัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยไม่ได้ให้อำนาจพี่น้องประชาชนในการไปล่าชื่อถอดถอนแต่อย่างใดทั้งสิ้น
ครับ อืม
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นการล่าในเน็ตต่างๆเนี่ยก็เป็นการแสดงความคิดเห็นแล้วก็กดดัน
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ถามว่ามีผลเหมือนกับรัฐธรรมนูญฉบับปี 50 ปี 40 ที่ล่าชื่อถอดถอนกันได้อันนี้ไม่มี
ครับ
ไม่มี
อันนี้ตัดออกไปก่อนนะครับ
ไม่มีผลอืม
ครับ
เพราะฉะนั้นประเด็นที่จะทางกฎหมายได้ก็จะมีเรื่องเดียวก็คือเรื่องของมาตรา 219 นะครับก็คือเรื่องของการฝ่าฝืนจริยธรรม
ฝ่าฝืนจริยธรรม
นะครับ ซึ่ง
อืม
ใช่ครับซึ่งข้าราชการการเมืองเนี่ยนะครับก็จะมีประมวลจริยธรรม
ครับ
นะครับประมวลจะแบบที่คุณปารีณาไกรคุปต์นะครับโดนนั่นแหละครับนะครับอันนี้จะเป็นมาตรการในทางกฎหมายก็คือว่าถ้าไปร้องนะครับว่าการตัดสินใจของลุงตู่นะครับแล้วก็คณะรัฐมนตรีเนี่ยเป็นการฝ่าฝืนประมวลจริยธรรมเนี่ยก็ต้องไปร้องที่ปปช
ครับ ครับ
นะครับ
ค่ะ
ถ้าปปชเห็นสมควรไต่สวนว่ามีมูลนะครับก็จะส่งศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับแล้วก็ศาลท่านก็จะตัดสินลงโทษนะครับก็อาจจะตัดสิทธิทางการเมืองจำคุกอะไรกันก็ว่ากันไปอันนี้คือโทษในทางกฎหมาย
ครับ ครับ ครับ
ทาง
ครับ
นะครับเพราะนั้น
กฎหมายอืม
ถ้าท่านไหนจะเดินทางกฎหมายด้วยการเข้าชื่อถอดถอนกันเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนว่าไม่มีผลในทางกฎหมายนะครับ
ไปร้องปปช.
ถ้า
ดีกว่าถูกไหมฮะ
อืม
ใช่ครับถูกต้องครับ นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยท่านก็อาจจะหยิบยกนะครับว่ากรณีที่ศาลท่านให้เหตุผลเนี่ยว่ามันไม่เป็นไปมันไม่เข้าเงื่อนไขในการออกพระราชกำหนดเนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเงื่อนไขในการออกพระราชกำหนดเนี่ยมันเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจนเอาไว้ในรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับว่ามันต้องเป็นความจำเป็นอันเร่งด่วนโน่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าถ้าเราไปศึกษาสตอรี่นะครับพี่ดนัยเราก็จะพบว่า
ครับ
จริงๆแล้วการส่งสารในรอบนี้นะครับรัฐบาลเนี่ยรู้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่ามันไม่เข้าเงื่อนไข
ครับ
นะครับเพราะว่าวาระที่เข้าเนี่ยก็คือวาระวันสุดท้ายในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรคือสภา
ครับ
อืม
ผู้แทนเนี่ยมันจะ
หมดวาระ
ปิดประชุมสมัยวันที่ 28 กุมภาพันธ์
ค่ะ
ครับ
วันสุดท้ายจริงๆ
ครับ
ค่ะ
นะครับไฟบังคับแล้ววันนั้นทุกคนก็รู้ว่ามันจะโหวตไม่ผ่าน
ครับ
ค่ะ
พอโหวตไม่ผ่านเนี่ยนะครับประเด็นก็คือว่าประธานวิปรัฐบาลนั่นแหละเป็นคนเข้าชื่อกัน
ครับ
นะครับสสพรรครัฐบาลทั้งหมดเนี่ยส่งชื่อกับประธานชวน
ครับ ครับ
แล้วก็ส่งสาร
ครับ
พูดง่ายๆว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องการกระทำของพรรครัฐบาล
ครับ
หรือของรัฐบาลทั้งสิ้น
ล้วนๆอืม
ครับ
ค่ะ
นะครับไม่ได้เกี่ยวคนอื่นเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับมันก็ต้องโยงกลับมาถึง
ล้วนๆอืม
คำถามที่สองก็คือว่าเรื่องของโทษทางการเมือง
ครับ
ค่ะ
นะครับในเมื่อการริเริ่มเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของฝ่ายรัฐบาลทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ
ครับ
เรื่องนี้มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าทั้งนายกรัฐมนตรีเนี่ยและคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็ควรจะต้องแสดงความรับผิดชอบในทางการเมือง
ครับ
ค่ะ
นั่นก็คือ
นะครับ
ทำยังไงคะรับผิดชอบอย่างไร
ซึ่ง ครับที่ เอาตรงๆเลยนะพี่ต้องลาออกครับ
ใช่ค่ะ อืม
ต้องลาออกทั้งครม.
นายกรัฐมนตรีต้องลาออกครับ
ลาออกจากรักษาการเหรอคะ
ใช่ครับ
อืม
ลาออกเลยครับจริงๆแล้ว ลุงตู่ลาออกคนเดียวนะครับก็มีผลว่าคณะรัฐมนตรีต้องพ้นหมดอยู่แล้ว
ครม. อืม
นะครับคืออย่างนี้นะครับผมจะเรียนว่าเมื่อก่อนปี57จำได้ไหมครับเราเคยถกเถียงกันว่าเอ๊ะครม.รักษาการเนี่ยจะลาออกได้หรือไม่จำได้
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ลุงตู่ก็ใช้เหตุผลเข้ายึดอำนาจเมื่อวันที่22 พฤษภาคมนะครับแต่ตอนนี้นะครับบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญนะครับมาตราที่168
ครับ
วรรค 2เนี่ยเขาก็เขียนไว้ชัดเจน นะครับว่าครม.ที่พ้นตำแหน่งอันเนื่องมาจากสภาผู้แทนราษฎรหมดอายุหรือว่ายุบสภาแล้วต้องอยู่เพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไปเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ถ้าจะต้องลาออกเนี่ยก็ให้ปลัดกระทรวงเนี่ยเขารักษาการแทน
ครับ
อืม
ครับมันมีเขาเรียกว่ามันมีกลไกในการทำให้ไม่เกิดสุญญากาศอยู่แล้ว
ค่ะ
ดังนั้นอย่าอ้างเรื่องสูญญากาศดังนั้นอย่าอ้างเรื่องสูญญากาศ
นะครับแล้ว ครับ อย่าไปอ้างเรื่องสุญญากาศ
เพราะมันเปิดทางแล้วว่าใครทำงานต่ออืม
ครับผมเพราะว่า เรื่องสุญญากาศเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็เป็นรัฐธรรมนูญซึ่งอาจารย์มีชัยเป็นคนร่าง
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วมันก็ร่างมาจากเหตุผลที่เมื่อปี57นั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อย่ามาอ้างว่าสูญญากาศ
เดี๋ยวเกิดสุญญากาศทางการ
นะครับ
ครับ
บริหาร
ถูก
ครับ
สามารถทำได้อืม
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีสูญญากาศแน่นอนครับตอนนี้
โอเค
อืม
โอเค
นะครับ ครับผม
สรุปอย่างนี้ได้ไหมครับอาจารย์เรื่องนี้สรุปว่าในทางการเมืองครม.รักษาการ
ครับ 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 ครับ
อย่าอยู่เลยต้องลาออกไม่ต้องกลัวสุญญากาศ
ถูกครับ
ปลัดกระทรวง
เดี๋ยว
ถูกครับคือ
ทุกกระทรวงเขาจะแท็กทีมกันขึ้นมาเป็นครม.รักษาการแทน
ใช่พี่ เขาทำหน้าที่กันเองใช่ครับพี่
อืม
โอเค
แล้วผมขอเรียนนะครับพี่ขนาด คือตอนนี้มาตรฐานการเมืองในการเมืองยุคใหม่เนี่ยนะครับที่เราจะต้องก้าวสู่กันเนี่ย แค่ว่าที่สสคนเดียวไม่ยอมเป่าแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับ
ครับ
ยังต้องลาออกจากแคนดิเดตสสเลย
ถูกต้อง
อืม อืม นั่นคือบรรทัดฐาน <laughs> อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมถึงย้อน story หน่อยว่าการส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากคนที่เกิดจากพรรคฝ่ายค้านอันนี้ประธานวิปรัฐบาลเนี่ยตอนนั้นเป็นคนส่ง
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ก็ฝ่ายรัฐบาลนั่นแหละ อืม
ถูกต้องครับเพราะนั้นวันนี้มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่โดยหลักการนะครับหรือโดยธรรมเนียมปฏิบัติเนี่ยท่านต้องรับผิดชอบทางการเมืองนะครับ
ครับครับต้องรับผิดชอบทางการเมืองนั่น
อืม
ครับผม
ก็คือทางการเมืองนั่นก็คือต้องลาออกกันนะครับ
ครับ
อืม
แน่นอนครับแน่นอนครับถูกต้องครับ
ผมจะกลับไปที่ประเด็นกฎหมาย
ทางกฎหมาย
ครับ
เรื่องเข้าชื่อกันที่จะยื่นถอดถอน
ครับ ครับ
ทำไม่ได้
มันทำไม่ได้
ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้
แต่สิ่งที่ประชาชนควรจะทำก็คือแท็กทีมกันไปร้องปปช.เอาผิดฝ่าฝืนจริยธรรมถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับ ถูกครับ ถูกต้องครับเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนนะครับถ้าใครตามสตอรี่เนี้ยพูดตรงๆคือทุกคน คณะรัฐมนตรีนะรัฐบาลเนี่ยนะครับทราบอยู่แล้วว่าเรื่องนี้มันไม่เข้าเงื่อนไข นะครับผมพูดตรงๆนะว่ากฎหมายฉบับนี้มันมีมาตั้งแต่ยุคร่างกันมาตั้งแต่ยุคคสช.ด้วยซ้ำไปถูกต้องไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วตอนประกาศลงราชกิจจาเนี่ยตั้งแต่เดือนตุลาคม65มีเวลาตั้ง120วันในการซื้อกล้อง
ครับ
นะครับแต่ว่าไม่ทำกันไงฮะพอไม่ทำพอ
โอเค
เตรียมไม่ทันเตรียมไม่ทัน
มาจวนตัวก็ต้องใช้
ครับ
เขาบอก
วิธีการแบบนี้
ครับครับ
นะครับ
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้ ผมคิดว่ามีเขาเรียกว่า มีมูลเหตุในการจะเอาไปร้องปปช.ในเรื่องจริยธรรมได้นะครับ
โอเคโอเค
อ๋อ
ครับผมครับ
น่าสนใจนะอาจารย์ที่ช่องตรงนี้น่าสนใจเพราะถ้าปปช.
ครับผม ครับ
และศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ชี้
ครับ
เห็นว่าฝ่าฝืน
ครับ ครับ
จริยธรรมจริง
จริยธรรม จะมีผล
ครม. ลุงตู่ทั้งครม.ชีวิตทางการเมืองจะจบแบบเดียวกับเอปารีนาก็คือจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
ถูกต้องใช่ไหมคะถ้าเข้าใจแบบนี้
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืม
ถูกต้องครับเพราะตอนนี้มันเป็น
ผิดจริยธรรมไง
ต้อง
ช่องทาง
อืม
จบชีวิตการเมืองเลยใช่ไหมครับ
เดียว ในทางกฎหมาย
อืม
ใช่ครับอันนี้คือช่องทางเดียวในทางกฎหมายที่มีอยู่ตอนนี้นะครับผมครับ
โอ้โหอาจา
เพราะฉะนั้น
ครับผม
รย์ชี้ช่องอย่างนี้ผมเชื่อว่าเดี๋ยววัน
ครับ
เดี๋ยวมาละ
นี้มีคนไปร้องปปช.
ครับ ครับผมก็เป็นสิทธิซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะพรบฉบับนี้คือผมเรียนตรงๆนะพี่
ห้า ห้า
ถ้าอยู่ดีๆมันเกิดมาเนี่ยก็ว่าไปอย่างอันนี้เนี่ยมันเป็นกฎหมายซึ่งตั้งแต่สนช.ยุคคสช.น่ะเป็นคนริเริ่มด้วยซ้ำไป
ครับ
ค่ะ
นะครับมันมีกระบวนการการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องพูดตรงๆว่ารัฐบาลแต่ละช่วงเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้มันต้องออกมานะ
ครับ
ค่ะ
ครับหมายฉบับนี้ต้องออกมันมีเวลาเตรียมการล่วงหน้าตั้งเยอะครับแล้วอยู่ดีๆมาเขี่ยลูกไปศาลเนี่ยยังไงมันก็ไม่สมเหตุผลนะครับ
ครับ
แล้ววันนี้ก็ชัดเจนแล้วศาลมีคำวินิจฉัย
ก็ควรจะได้รับบทเรียนจากการไปฟังไปเชื่อไปลู่ตามสำนักงานตำรวจแห่งชาติใช่ไหมครับ
ครับ ถูกต้องครับคือผมคิดว่าเรื่องนี้เป็น
ตำรวจเนี่ยตัวดีตำรวจบอกว่าเอ้ยไม่พร้อม
บทเรียนกับ
ยังไม่พร้อมไง120วันยังไม่พร้อมยังไม่มีตังค์จัดงบซื้ออุปกรณ์
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับเป็น ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ชี้ให้เห็นว่าช่วง9 ปีที่ผ่านมาเนี่ยระบบราชการเราเนี่ยมันล้มเหลวขนาดไหน
ครับ
ค่ะ
นะครับรู้อยู่แล้วว่ากฎหมายจะออกนะครับยังไม่มาหันหน้าคุยกันตำรวจยังไม่วางแผนซื้อกล้องอย่างนี้แสดงว่ามันล้มเหลวครับ
ครับ ครับ
นะครับเรื่องนี้เป็นบทเรียนสำหรับทุกรัฐบาล
ครับ โอเค โอเค
อ่ะเดี๋ยวรอดูใครจะ
นะครับที่
โอเค
ไปร้องปปชนำร่อง
ท่านอยากให้เกิดแบบ
โอเค
ที่ท่านต้องรับผิดชอบแบบนี้นะครับผมครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์
ขอบพระคุณนะคะอาจารย์ธน
ขอบพระคุณครับอาจารย์
ครับ
พร
พี่ดนัยครับครับคุณอมรรัตน์ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
ดร.ธนพรศรียากูลสั้นๆง่ายๆชัดเจนตรงประเด็นไม่ต้องตีความเยอะ
ไปร้องปปช.
ไม่ต้องไปเข้าชื่อกันให้เสียเวลา
ฝ่าฝืนจริยธรรม ถ้าปปช.โอเคถ้าศาลฎีกาเห็นด้วย ก็
โอ้
ชีวิตทางการเมืองก็จะจบแบบเอปารีณา
หมายถึงทั้งครม.
ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองทั้งครม.
เลยใช่ไหม ที่วันนั้นอยู่ประชุมแล้วมีมติเห็นชอบ
ไม่เจิด ไม่เจิด
เดี๋ยวย้ำตรงคนอยู่ครม.วันนั้นที่เห็นชอบกับพรกฉบับนี้
ไม่เจิด ไม่เจิด
ค่ะ
ผมว่าไปร้องกันซะเถอะ ทีนี้ไอ้สี่มาตราคือที่เขาออกพรกชะลอการบังคับใช้พรบอุ้มหายเขาไม่ได้ชะลอการบังคับใช้ทั้งฉบับ
ทั้งฉบับ
เขาชะลอแค่4มาตราไปดู4มาตราที่ชะลอการบังคับใช้สักนิดสิครับเป็น4 มาตราที่เป็นหัวใจเป็นหลักประกันสิทธิเสรีภาพของประชาชนจริงๆมาตราแรกก็คือมาตรา22
ค่ะ สำคัญอย่างไร ใช่ค่ะ 22 ว่าด้วยเรื่องการควบคุมตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้รับผิดชอบจะต้องบันทึกภาพและเสียงอย่างต่อเนื่องในขณะจับและควบคุมจนกระทั่งส่งตัวให้พนักงานสอบสวนหรือปล่อยตัวบุคคลดังกล่าว มาตราต่อมา
ดังนั้นจะแอบลนไข่ดีดไข่ <laughs> จะอะไรต่อมีอะไร จะ
ตบกระบาลอะไรเงี้ยก็ทำไม่ได้นะ
ตอบกระบาลบังคับให้รับสารภาพทำไม่ได้
ทำไม่ได้แล้วนะ
เพราะต้องมีการบันทึกภาพและเสียงอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา
บันทึก ใช้คำว่าอย่างต่อเนื่องนั่นแปลว่าไปตัดต่อไม่ได้
ขณะจับและควบคุมจนกระทั่งส่งตัวให้พนักงานสอบสวนหรือปล่อยตัวมาตรา23
ว่าด้วยเรื่องการควบคุมตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้รับผิดชอบจะต้องบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับผู้ถูกควบคุมตัวเห็นไหมมีหลักฐาน
มาตรา 24
การเข้าถึงข้อมูลของผู้ถูกควบคุมตัว
25
การไม่เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับผู้ถูกควบคุมตัวกรณีอยู่ภายใต้การคุ้มครองของกฎหมายและละเมิดต่อความเป็นส่วนตัวเกิดผลร้ายต่อบุคคลหรือเป็นอุปสรรคต่อการสืบสวนสอบสวน
โอเค โอเค